นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร นายกรัฐมนตรี นำคณะเดินทางเยือนราชอาณาจักรสวีเดน ราชอาณาจักรเบลเยียม และสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเริ่มต้นที่ประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปเหนือ เป็นจุดศูนย์กลางที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจ การค้า เทคโนโลยี และพลังงานทดแทน ซึ่งความสัมพันธ์ไทยกับสวีเดนมีความราบรื่นในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็น ราชวงศ์ รัฐบาล และประชาชน และการเยือนครั้งนี้ถือเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบ เก้า ปีของนายกรัฐมนตรีไทย โดยในการนี้ นายกรัฐมนตรียังมีกำหนดการสำคัญ คือการเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ล กุสตาฟที่ สิบหก และสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และพบหารือกับนายเฟรดริก ไรน์เฟลด์ นายกรัฐมนตรีสวีเดน มีผลสำเร็จสำคัญคือ การเพิ่มพูนความสัมพันธ์ในทุกระดับ การขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจ สวีเดนพร้อมเป็นประตูสู่ยุโรปเหนือให้ประเทศไทยในการกระจายสินค้าไทย และพร้อมขยายการลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่อง สวีเดนร่วมสนับสนุนการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สำหรับการท่องเที่ยว รัฐบาลไทยให้ความสำคัญการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวสวีเดน และขยายตลาดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ Medical Tourism นายกรัฐมนตรีทั้งสองได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามความตกลงระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยความร่วมมือด้านการบังคับใช้กฎหมายในการต่อต้านอาชญากรรมที่จัดตั้งในลักษณะองค์กร การลักลอบค้ายาเสพติด วัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทและสารตั้งต้น การค้ามนุษย์ การก่อการร้าย และอาชญากรรมร้ายแรงอื่นๆ และแผนปฏิบัติการร่วมไทยสวีเดนฉบับที่สอง และการพบหารือกับนายแพร์เวสเตอร์เบิร์ก ประธานรัฐสภาสวีเดน การศึกษาดูงานการบริหารจัดการเมืองซิมไบโอซิตี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะร่วมมือกับสวีเดน เพื่อนำแนวคิดในการบริหารจัดการและวางผังเมืองใหม่ มาปรับใช้กับประเทศไทย ทำให้การใช้พลังงานลดลง สภาพแวดล้อมชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น รวมถึงการร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อส่งเสริมการลงทุนไทยสวีเดน ที่นายกรัฐมนตรีได้ใช้โอกาสนี้ในการให้ความเชื่อมั่นต่อเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจที่เข้มแข็งของไทย
การเยือนสวีเดนครั้งนี้นะคะฉันก็ได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาและพระราชินีแห่งสวีเดนด้วยค่ะนะคะก็นับเป็นพระกรุณาอย่างสูงสุดค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็มีการหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน ซึ่งสวีเดนก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสำคัญ ถือว่าเป็นประตูสู่ยุโรปเหนือค่ะนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่เป็นผู้นำทางด้านของการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านของพลังงาน แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอื่น ๆ อีกมากมาย รวมถึงประเทศสวีเดนนี้ก็ถือว่าเป็น มีกำลังซื้อเป็นผู้ที่ มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยเป็นจำนวนมาก แล้วก็วันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ซึ่งเราก็จะได้มีโอกาสได้หารือว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนั้นจะทำอย่างไร ให้คนของสวีเดนนั้นได้มารักษาหรือว่ามาใช้บริการที่ประเทศไทยบ้าง ซึ่งวันนี้ก็จำนวนนักท่องเที่ยวก็ประมาณมามาเที่ยวเมืองไทยประมาณ สามแสนห้าหมื่น คนแล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะฉันเองก็ได้ไปเยี่ยมชมการดูงาน Symbio City ค่ะ ก็จริงแล้วความหมายคำนี้ก็บอกว่าแปลว่า partnership ก็คือการมีส่วนร่วมนะคะ ซึ่งเป็นการพัฒนาเมืองซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรม แล้วก็เป็นเมืองที่มีปัญหาเรื่องมลพิษมาก แล้วก็มีทั้งในเรื่องของขยะมูลฝอยก็มาก แล้วน้ำที่ส่งกลิ่นเหม็น แต่ในส่วนนี้วันนี้ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ทางการทางรัฐบาลก็ได้ร่วมกันพัฒนาร่วมกับท้องถิ่นในการพัฒนาเมือง Symbio City ขึ้นมานะคะ โดยที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมที่เน้นเรื่องของพลังงานทดแทนค่ะ ซึ่งก็ได้มีการเอาขยะนะคะ ก็คือกำจัดขยะมูลฝอยเนี่ยในการที่จะเอาไปทำเป็นพลังงานทดแทนค่ะ แล้วก็ทั้งเมืองก็เป็นเมืองที่เรียกว่าอนุรักษ์ปรับพฤติกรรมกันต่างๆนานานะคะ การจัดขยะต่างๆก็ไม่ได้รวมกันทิ้ง ก็มีการแยกขยะแล้วก็นำเอาไป ใช้เป็นพลังงานต่อไป ก็ถือว่าได้นำไปใช้รีไซเคิลกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ชื่นชมค่ะ
จากนั้นในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางต่อไปยังกรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียม ไทยและเบลเยียมเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ มีความราบรื่นในทุกระดับ เบลเยียมแม้จะเป็นประเทศเล็ก แต่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูง มีนักลงทุนและนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ และสามารถเป็นฮับของไทยเพื่อขยายเส้นทางบิน มีจุดแข็งด้านการบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์ สามารถเป็นประตูสู่ยุโรปให้สินค้าไทย ในการเยือนครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีได้เข้าเฝ้าเจ้าชายฟิลิป มกุฎราชกุมารแห่งเบลเยียม และยืนยันความพร้อมในการรับเสด็จมกุฎราชกุมารเบลเยียม ในโอกาสเสด็จเยือนประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ ซึ่งนับเป็นการเยือนไทยครั้งที่ สาม เพื่อส่งเสริมการค้า การลงทุน โดยมีนักธุรกิจเบลเยียมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทร่วมเดินทางด้วย นายกรัฐมนตรียังได้พบกับสถาบันสำคัญ ทั้งผู้นำด้านบริหารและนิติบัญญัติ คือนายเอลิโอ ดิรูโป นายกรัฐมนตรีเบลเยียม โดยมีผลสำคัญของการหารือด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน เบลเยียมยืนยันความพร้อมเป็นประตูสู่ยุโรปให้กับสินค้าไทย สนับสนุนข้อตกลงเขตการค้าเสรีไทย อี ยู เพื่อให้ผู้ประกอบการไทย และผู้บริโภคได้รับประโยชน์จากการค้าเสรี โดยคาดว่าจะสามารถลงนามแผนปฏิบัติการร่วมไทยเบลเยียม ที่บรรลุผลการเจรจาแล้วในช่วงที่มกุฎราชกุมารเยือนไทย ทั้งนี้เบลเยียมพร้อมที่จะขยายการลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่อง และต้องการเห็นการลงทุนจากไทยในอนาคตให้มากขึ้น ด้านการท่องเที่ยว เห็นพ้องที่จะเพิ่มจำนวนเที่ยวบินกรุงเทพบรัสเซลส์ เพื่อส่งเสริมการเชื่อมโยงของประชาชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เบลเยียมยินดีแลกเปลี่ยนในสาขาการแพทย์ ความปลอดภัยทางอาหาร เทคโนโลยีนาโน นวัตกรรม การวิจัยพัฒนาระดับสูง และโลจิสติกส์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทย นอกจากนี้ นายกรัฐมนตรียังได้พบหารือกับนายองเดร ฟลาโอ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเบลเยียม เพื่อยกระดับความเป็นหุ้นส่วนรอบด้านบนพื้นฐานการมีค่านิยมร่วมกันในเรื่องต่างๆ เช่น ประชาธิปไตย การเคารพสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพในการแสดงออก ในโอกาสนี้ นายกรัฐมนตรีได้เชิญประธานสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเบลเยียม เดินทางเยือนไทยเพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างกัน ในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายกรัฐมนตรีได้เยือนสำนักงานใหญ่สหภาพยุโรป ตามคำเชิญของประธานคณะกรรมาธิการยุโรป โดยนายกรัฐมนตรีนับเป็นผู้นำไทยคนแรกที่ได้พบกับผู้นำสามสถาบันหลักของสหภาพยุโรปได้แก่ นายมาติล ชู ประธานสภายุโรป นายจูเซ่ มานูเอล บาโรซู ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป และนายเฮอร์แมน ฟาน รอยเปย ประธานคณะมนตรียุโรป นายกรัฐมนตรีได้ใช้โอกาสนี้ยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนหลักทางการค้า การลงทุน และความร่วมมือรอบด้าน ทั้งสองฝ่ายจะเริ่มต้นเจรจาข้อตกลงเขตการค้าเสรีไทยสหภาพยุโรปโดยเร็วที่สุด เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นการค้าและการลงทุนระหว่างกัน รวมถึงการเพิ่มอัตราการจ้างและการเติบโตทางเศรษฐกิจ ไทยหวังจะได้ข้อสรุปในการเจรจาเพื่อประโยชน์ร่วมกันและทัดเทียมกัน ทั้งนี้ ไทยยินดีที่ได้มีการขยายความร่วมมือกับสหภาพยุโรป ในสาขาความปลอดภัยทางอาหาร การประมง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ นายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมาธิการยุโรป ได้ประกาศผลสำเร็จร่วมกัน ในการขึ้นทะเบียนข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ของไทย ให้เป็นสินค้าที่ได้รับการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ซึ่งถือเป็นสินค้าไทยชิ้นแรกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากสหภาพยุโรป ความสำเร็จนี้จะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อเกษตรกรไทย ทั้งนี้ นายกรัฐมนตรีหวังให้สหภาพยุโรปให้การสนับสนุนสินค้าไทยอีกสองชนิด คือกาแฟดอยช้างและกาแฟดอยตุง ซึ่งจะได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ ในลำดับต่อไป
วันนี้เป็นโอกาสสำคัญค่ะที่เราได้มาประกาศนะคะในการที่จะเริ่มกระบวนการของการเจรจา เอฟ ที เอ นะคะกับ อี ยู ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นโอกาสอันดีสำหรับการค้าใน สิบสี่ กลุ่มด้วยกันนะคะที่ว่าถ้าหากการเจรจา เอฟ ที เอ สำเร็จเนี่ยก็จะทำให้โอกาสการค้าการลงทุนการค้าขายต่างๆเนี่ยจะดีขึ้นมากนะคะแล้วก็เป็นโอกาสของประเทศไทยค่ะนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการเจรจาในเรื่องของ พี ซี เอ นะคะก็คือ Partnership ที่เรียกว่าเป็นการเจรจาที่ครอบคลุมทุกด้านนะคะซึ่งตรงนี้เองก็เป็นผลดีเช่นกันค่ะที่จะมีผลในอนาคตนะคะก็หวังว่าการเดินทางครั้งนี้ก็นอกจากจะได้มีการประกาศเจตนารมณ์ที่จะเริ่มทำงานในการเจรจาเพื่อประโยชน์ของการค้าและการลงทุนของประเทศไทยกับกลุ่ม อี ยู แล้วนะคะก็เป็นโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ค่ะซึ่งเราก็ได้เห็นชอบพร้อมกันกับทางท่าน President นะคะว่าเราเองก็จะเริ่มมีการเรียกว่ามีกิจกรรมระหว่างกันระหว่างไทยกับ อี ยู มากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ